ถ้าคุณคิดว่าขยะไม่มีค่าคุณกำลังคิดผิดค่ะเพราะทราบหรือเปล่าว่าบริษัทกำจัดขยะที่ใหญ่ที่สุดในโลกสามารถสร้างรายได้จากขยะได้ปีหนึ่งเนี่ยถึงกว่า 8 แสนล้านบาทด้วยกันค่ะก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจกันนะคะว่าบริษัทกำจัดขยะแต่ละแห่งนั้นเขาทำงานกันอย่างไรแล้วก็มีรายได้มากน้อยแค่ไหนเล่าให้ฟังนะคะถึงข้อมูลในบ้านเรากันก่อนค่ะศูนย์วิจัยจากธนาคารกรุงไทยนะคะมีการประเมินตัวเลขค่ะว่าธุรกิจรีไซเคิลในบ้านเราเนี่ยจะเติบโตประมาณสักปีละ 5.7% นะคะ หรือพูดง่ายๆคือในปี 2019 มูลค่าตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 170,000 ล้านบาท และจะโตไปเป็นกว่า 224,000 ล้านบาทในปี 2024 ค่ะ ซึ่งสัดส่วนนี้นะคะคิดเป็น 1.2% ของ GDP ในบ้านเราทีเดียวนะคะส่วนข้อมูลของต่างประเทศนะคะมีการระบุตัวเลขของบริษัทที่ถือว่าเป็นบริษัทกำจัดขยะที่ใหญ่ที่สุดในโลก 3 แห่งนะคะวันนี้เราจะมาไล่เลียงกันว่ามีบริษัทไหนบ้างซึ่งข้อมูลนี้มาจาก Insider Monkey ค่ะ โดยหากเรานะคะคำนวณจากบริษัทที่มีรายได้มากที่สุดในโลกนะคะอันดับ 3 ของบริษัทกำจัดขยะที่มีรายได้มากที่สุดในโลกก็คือบริษัท RepublicServices ค่ะซึ่งบริษัทนี้นะคะเป็นบริษัทกำจัดขยะที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 2 ของสหรัฐอเมริกานะคะโดยตั้งอยู่ที่รัฐแอริโซนาค่ะโดยบริษัทนี้นะคะจะจัดการกับขยะที่ไม่เป็นอันตรายเท่านั้นนะคะโดยเขาจะทำตั้งแต่ต้นกระบวนการก็คือการจัดเก็บรวมถึงการกำจัดรีไซเคิลแล้วก็ให้บริการด้านพลังงานด้วยโดยรายได้ของเขานะคะปีหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 310,000 ล้านบาทค่ะซึ่งทางด้านของบริษัท RepublicServices เนี่ยนะคะเขา list อยู่ในตลาดหุ้นนิวยอร์กและใช้ชื่อย่อว่า RSG ค่ะ อันดับที่ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในโลกสำหรับบริษัทกำจัดขยะชื่อว่า WasteManagement นะคะซึ่งจริงๆแล้วบริษัทนี้ถือว่าเป็นบริษัทชื่อดังที่ใครหลายคนคุ้นเคยกันดีนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยว่าเพราะอะไรแต่ถ้าพูดถึงบริการของ WasteManagement เนี่ยหลักๆแล้วให้บริการครบวงจรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำจัดขยะหรือว่าการรีไซเคิลนะคะรวมถึงต่อยอดไปเป็นพลังงานหมุนเวียนด้วยอย่างเช่นเขานำส่วนของก๊าซนะคะที่มาจากการฝังกลบเนี่ยไปต่อยอดเป็นผลิตกระแสไฟฟ้านะคะซึ่งถ้าเราไปดูรายได้ของ WasteManagement เนี่ยแต่ละปีเนี่ยเขาทำรายได้ได้ประมาณ 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือคิดเป็นประมาณกว่า 470,000 ล้านบาทค่ะและ WasteManagement ก็ list อยู่ในตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะโดยใช้ชื่อย่อว่า WM นั่นเองค่ะ แต่ความน่าสนใจที่มากกว่าแค่โอกาสในการทำธุรกิจแล้วก็การเติบโตอย่างยั่งยืนของธุรกิจ WasteManagement แล้วนะคะก็คือผู้ถือหุ้นนั่นเองค่ะเพราะทราบหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ย Bill and Melinda Gates Foundation นะคะซึ่งถือว่าเป็นมูลนิธิที่ทางอดีตสามีภรรยาเศรษฐีนักบุญเนี่ยนะคะเขามีการก่อตั้งขึ้นมา ถือหุ้นของ WasteManagement เนี่ยอันดับ 2 คิดเป็นสัดส่วน 12%นะคะถึงรองจากแค่ Berkshire Hathaway เท่านั้นเองนะคะแปลว่าเขาเห็นโอกาสในการเติบโตของธุรกิจนี้ แล้วก็ใส่ใจเรื่องของการรักโลกไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะส่วนบริษัทกำจัดขยะที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ชื่อว่า Veolia Environment นะคะ เป็นของประเทศฝรั่งเศสค่ะ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1853 แล้วนะคะ ซึ่งทางด้านของ Veolia Environment เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นบริษัทที่เขาจัดการเรื่องขยะแบบครบวงจรเลยนะคะ ทั้งขยะที่เป็นอันตรายและไม่เป็นอันตรายนะคะ นอกจากนี้นะคะทาง Veolia Environment นะคะยังให้ความสำคัญนะคะกับเรื่องของการ Recycle Reuse แล้วก็การนำกลับมาใช้ซ้ำและให้บริการแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่สนใจการลงทุนใน Veolia Environment นะคะเขาซื้อขายอยู่ในตลาดหุ้น Euronext Paris นะคะใช้ชื่อย่อว่า VIE ค่ะ แม้จะเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะร้องยีเพราะว่าเป็นขยะนะคะ แต่เห็นไหมคะว่าในความเป็นจริงแล้วบริษัทเหล่านี้มีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อโลกใบนี้นะคะ เพราะเขาทำให้สิ่งที่ดูเหมือนไม่มีค่า กลับมาสามารถใช้ใหม่และมีคุณค่าอีกครั้งได้ และที่สำคัญยังสร้างเงินให้กับบริษัท รวมถึงให้กับองค์กรและผู้ถือหุ้นอีกด้วยค่ะ